จริงๆเพิ่งกลับมาจากอเมริกาเพิ่งไปอัดเสียงชุดใหม่เสร็จแล้วครับ ของ Modern Dog นะครับใช่ยังไงตอนนี้ยังไงดนตรีก็ยังเป็นหลักอยู่เพียงแต่ว่า ช่วงปีสองปีที่ผ่านมาก็คือต่างคนต่าง ไปแยกไปทำอะไรสนุกๆแล้วก็ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเริ่มกลับมารวมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จริงๆผมผมก็ เห็นได้เห็นขั้นตอนการทำงานตั้งแต่เรื่องการ ที่เขาแบบมีเรื่องที่กระทบเขาแล้วเขาสามารถ แปลมาเป็นงานก็คือชอบแล้วก็ชื่นชมตรงที่ว่า เขาสามารถแบบแปลเรื่องไม่ว่ามันจะร้ายหรือ มันจะแย่ขนาดไหนเขาก็จะแปลออกมาเป็น ภาพที่สวยงาม แล้วก็เหมือนกับภาพที่มันดูแล้วมันก็ยังมีความหวังมันไม่ได้แบบทำให้คนดูแบบเศร้าไปด้วยอะไรเงี้ยครับเหมือนกับว่าเขา เขามันมี ในในตัวเขามันสามารถแปลงพลังงานลบให้มันกลายเป็นพลังงานบวกได้ เขาก็เป็นคนศิลปินตัวเล็กที่ บ้าบ้าพลังมากนะสังเกตดูว่างานเขามันจะใหญ่กว่าตัวเขานะ เขาเป็นคนอดมีความอดทนสูงมากครับ
ล่าสุดจะเป็นโปรเจกต์ ชื่อบุกลุกที่เป็นศิลปินไทยยุโรปก็ตอนช่วงนั้นก็สนุกสนานกันมากว่ามีคน เหมือนเราสามารถได้เห็นงานของต่างชาติด้วยในบริเวณแถวแถว บริเวณราชเทวีแล้วก็มาบุญครองอะไรพวกนี้ค่ะเราว่าพื้นฐานงานมันมีความคล้ายกันแต่ว่า ความทักษะมันจะต่างกันค่ะคืออย่างอย่างต่างประเทศเนี่ยมันก็มีทั้งประเด็นที่มันเป็นเรื่องการเสียดสีสังคมหรืออะไรอย่างนี้ด้วยค่ะการที่เขาไปไปพยายามลักลอบลักลักลอบทำในที่ที่ไม่ถูกกฎหมายก็คือเขาอยากจะพูดอะไรบางอย่างให้คนได้เห็นหรืออะไรเงี้ยเรามองว่าของบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความงาม แล้วคือ เป็นยุคเราจะเป็นเรื่องการดีไซน์เยอะเหมือนกับคนอยากให้มันสวยงามอะค่ะมันอาจจะไม่ได้มี เรื่องที่เป็น politics หรืออะไร เพราะมันเหมือนสมัยนี้วิธีเผยแพร่งานมันมีหลายอย่างค่ะมันก็ อันนั้นก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่เขาอยากให้คนเห็นงานของเขาหรืออาจจะเป็น แล้วก็ไปเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียอะไรก็แล้วแต่เห็นด้วยตาด้วยไปโพสต์ต่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่ว่าเงื่อนไขของ street มันมันหลายอย่างมาก คือ หนึ่งคือขนาดใหญ่ สองคือต้องเร็ว สามคือมันต้องมันมันไม่ได้ง่ายในการที่เหมือนเราอยู่ในบ้านแล้วเย็นๆนั่งทำสบายๆอะไรเงี้ยค่ะ มันต้องออกไปแบบ กลางแดดว่าไปสองชั่วโมงฝนตกอะไรอย่างเงี้ย มันก็มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ มันมีความแตกต่างกับการทำงานคนเดียวที่บ้านไง เราก็อยากทำก็เลยไปเริ่มไปทำตรงนั้นนะคะ street ก็มีหลายอย่าง มันก็มีทั้งเป็นการ paint เป็นสเปรย์ เป็นเป็นการใช้กระดาษแล้วไปทาอะไรอย่างเงี้ย มันมีเยอะมากเลย เป็น stencil อะไรก็มี เราก็อาจจะแค่ ถ้าเรามีเวลาเราก็ลองดูก็ได้ ว่าเราสนใจเทคนิคอันไหน ก็ลองทำดู ทำงานมาสมัยก่อนเนี้ย มันก็จะเล็กกว่านี้ มันก็เล็กแล้วมันก็ค่อยๆโตขึ้นตาม ประสบการณ์เรา เราก็จะเขียนชิ้นใหญ่ได้มากขึ้น มี composition ที่มันแน่นขึ้น แต่ street เนี่ยมันมันก็ต้องต้องหัดเหมือนกัน ให้เขียนชิ้นใหญ่ๆได้ การทำงานศิลปะจุดที่เหนื่อยที่สุดก็คือเรื่อง เหมือนนึกไม่ออกว่าจะเขียนอะไร <laughs> ก็คือมันก็เป็นเรื่องของตัวเองอะค่ะก็คือเราเราพออย่างเงี้ยเราจบโซโล่ไปเราก็ต้อง เราก็ต้องคิดแล้วว่าเราอยากทำอะไรต่อ ก็คือมันก็เป็นพอมันเป็นงานสร้างสรรค์น่ะมันพูดมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันควรต้องสร้างสรรค์ มันก็ถ้าเผื่อเรา เราทำซ้ำๆเราสำหรับตัวเราเองเราอาจจะไม่ค่อย ไม่รู้สึกไม่ดี ก็จะพยายามจะให้มัน ให้มันเปลี่ยนต่อให้ไม่เยอะก็อยากให้มันเปลี่ยนเท่าที่มันจะ ให้มันเป็นไปตาม เวลาของมันแต่ก็แต่ว่าเราอ่ะจะคิดว่าเราต้องยังไงเราก็ต้องเหมือนคนกัดไม่ปล่อยอ่ะยังไงก็ต้องทำให้ ให้ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะเราไม่รู้ผลสำเร็จจริงๆหรอกแต่ว่าสิ่งที่ความตั้งใจของเราอ่ะว่าเราอยากให้ออกมาดีที่สุดในสายตาของเรา ง่ายที่สุดก็คือลองทำเพราะว่าถ้าไม่ทำคิดเฉยๆไม่ได้ค่ะมันไม่มีทางรู้เลย เราต้องลงมือทำก่อนว่าเราชอบอะไรเรารู้สึกยังไงเราต้อง เราต้องสมาธิกับความรู้สึกเราว่าเราทำแล้วเราชอบไหมอ่ะอืม เหมือนตัดสินจากการทำงานแหละ ถ้าทำแล้วไม่หนุกก็ไม่ต้องทำหรอกไปทำอย่างอื่นกัน
จะเห็นได้ว่าศิลปะนั้นสามารถถ่ายทอดออกมาได้หลากหลายรูปแบบตามอารมณ์ของตัวศิลปินนั้นๆซึ่งล้วนแล้วแต่ให้ความสวยงามและเพลิดเพลินในมุมมองที่แตกต่างกันดังเช่นศิลปะของเธอคนนี้ยุรี เกนสาคูที่ถูกถ่ายทอดออกมาจากบางช่วงบางเรื่องราวของชีวิตโดยให้แรงบันดาลใจนำพาให้เส้นทางชีวิตผ่านพ้นไปได้อย่างสวยงาม หวังว่าศิลปะของเธอนั้นจะช่วยให้หลายคนมีโลกที่สวยงามขึ้นนะครับ แล้วในสัปดาห์หน้า Who I am คนต่อไปจะเป็นใครนั้นติดตามได้ทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง True Vision ยี่สิบหก และ สามสิบเอ็ด
There you go.